สวัสดีครับ ผมก๊อบรถบ้านนะครับ วันนี้ จะมารีวิวนะครับ โช้ค อ่า HONDA CRV ปี สองพันสิบแปด นะครับ โช้คออกจากศูนย์มาเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้งานไปประมาณ หกหมื่น กว่าโลนะครับ ตอนนี้อพอดีถอดออกนะครับ ไปใส่โช้คของชีอินนะครับ โช้คเดิมเราจะขายนะครับนี่นะครับ นี่เป็นโช้คหน้าใช่ไหมครับ โช้คหน้านะครับ ขายนะครับทั้งชุดเลยนะครับ นี่โช้คหน้านะครับ นี่ก็โช้คหน้าคู่นะครับ นี่ สภาพยังดีอยู่นะครับ นี่ครับ ออกจากห้างมาเลยนะครับ ใช้งานแค่หกหมื่นกว่าโลนะครับ อันนี้โช้คหลังนะครับ นะครับโช้คหลังสภาพดีๆอยู่นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ใครสนใจทักได้นะครับ เอาไม่แพงครับ อ่ะสี่ต้นเนี่ยสี่ต้นเนี่ยสี่ต้นนี้นะครับ เอาแค่สี่พันบาทครับ นะครับ โช้คออกจากศูนย์เลยนะครับ เอาแค่ สี่พัน บาทครับ ใครสนใจทักมาได้ได้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ นี่นะครับ เอาแค่ สี่พัน บาทนะครับอ่าพิกัดอยู่บางบัวทองนะครับ อยู่บางบัวทองอยู่แถวซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ นี่นะครับ โช้คยังแบบ สุดยอดครับ ยังใหม่อยู่นะครับ ใช้งานน้อยครับ หกหมื่น โลเองนะครับ นี่นะครับ ออกจากศูนย์เลยนะครับ นะครับ สนใจทักได้เลยนะครับ พิกัดบางบัวทองนะครับ สนใจทักได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ราคากันเองครับ สี่พัน บาทครับ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ